ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แกว่งเท้าหาเสี้ยนชะตาจะถึงฆาต ในจังหวะที่ฝ่ามือของวิญญูชนสวรรค์หงประทับลงไปบนเมืองจัตุรัสสวรรค์รังสีแสงอันเจิดจ้ากลุ่มหนึ่งก็ระเบิดออกมาจากทั้งสองอย่าง และจากนั้นรังสีแสงทั้งหลายก็หายวับไปอย่างไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ในเวลาเดียวกันนั้นใบหน้าใหญ่มหึมาของวิญญูชนสวรรค์รอยยิ้มอันโอบอ้อมอารีก็แปรเปลี่ยนเป็นความประหลาดใจแกมเดือดดาลร่างกายของเขาใหญ่มหึมาจนเกินไปทำให้การเปลี่ยนสีหน้าดูเหมือนกับเปลี่ยนไปอย่างเชื่องช้าจนถึงที่สุดแต่ทว่าความประหลาดใจแกมเดือดดาลนี้ก็หายลับไปเหลือเพียงแต่ความเคร่งขรึม เขาสะบัดข้อมือที่ขาดเนื้อหนังงอกเงยขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งเนื้อหนังอันหอนใหญ่เท่าขุนเขาแผ่ขยายออกไปข้างหน้าเส้นเลือดก็ดูราวกับมังกรไร้เขาที่โจนทะยานออกมาอย่างต่อเนื่องกระดูกแขนราวกับแกนขุนเขาอันผุดโผล่จากพื้นพิภพ ในเวลานี้ใบหน้าของวิญญูชนสวรรค์หงขมวดคิ้ว เขาสัมผัสได้ถึงความประหลาดอย่างหนึ่งเขาใช้เต๋าแห่งวิชาเสกสรรฟื้นฟูความเสียหายของกายเนื้อที่เต่าแห่งวิชาเสกสรรเผาผลาญไปคือพลังวัดของเขาเมื่อพลังวัดของเขาถูกใช้สอยด้วยความสำเร็จในขั้นวรยุทธ์ของเขาระดับนี้มันก็น่าจะฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าในตอนนี้เขาสัมผัสไม่ได้เลยว่าพลังวัดที่ใช้สอยไปจะฟื้นฟูกลับมาสักน้อยนิด เขารู้สึกแต่ว่าข้างในร่างกายของเขาราวกับมีกุญแจล่องหนที่ลั่นดานเขาเอาไว้มีโซ่มากมายอันสลับซับซ้อนอย่างสุดขีดขั้วพันธนาการพลังวัดทำให้เขาไม่อาจฟื้นฟูฐานวรยุทธ์ได้ เขาเพิ่งจะคิดถึงตรงนี้ทันใดนั้นในหัวใจของเขาก็เกิดความเจ็บปวดทิ่มแทงมาเป็นระยะวิญญูชนสวรรค์หงรู้สึกราวกับว่ากำลังร่วงหล่นลงไปในบ่อบาดาลลึกล้ำและต้องเงยศีรษะขึ้นมองดูท้องฟ้าแคบๆเหนือปากบ่อ ความรู้สึกนี้ตอนที่เขาขัดแย้งกับฉินมู่บนสระหยกก่อนการประชุมสภาสวรรค์ก็คล้ายคลึงกับกระบวนท่าของฉินมู่ แต่ทว่าความรู้สึกประหลาดหายไปอย่างรวดเร็วฐานวรยุทธ์ที่เขาสูญเสียไปนั้นไม่คู่ควรแก่การเอ่ยอ้างเป็นเพียงน้ำหยดหนึ่งในถังเท่านั้น ฝ่ามือของเขาฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็วกำขยี้เข้าด้วยกันอย่างหนักหน่วงมือที่ขาดของเขาก็ระเบิดออกและศาสตราวุธเต๋าสวรรค์จำนวนมากก็ลอยออกมาจากมือที่ขาดไปของเขาตกลงมาบนมืองอกใหม่ ศาสตราวุธเต๋าสวรรค์หายไปห้าชิ้นไม้บรรทัดสวรรค์ที่สำคัญที่สุดถูกขโมยไป วิญญูชนสวรรค์กวาดตามองทั่วเมืองเทพยดาจัตุรัสสวรรค์เงยศีรษะขึ้นในตอนนี้อย่างแช่มช้ามองไปยังแผ่นปฐพีแตกหักที่ตี้ชิงคุ้มกันให้พุ่งทะยานออกจากกวงล้อมของกองทัพสภาสวรรค์หลบหนีไป แต่ทว่าที่ขอบของแผ่นทวีปรังสีแสงสว่างวาบคนในหน้ากากทั้งหน้าพุ่งถลันออกมาจากรังสีหน้าวิ่งตะบึงต่อไปอีกหลายสิบลี้ถึงชะงักเท้าลงได้ กายเนื้อของทั้งห้าคนระเบิดออกและทันใดนั้นโลหิตก็ไหลย้อนกลับถูกพลังอำนาจอันพิสดารยับยั้งรั้งคืนกลายเป็นสภาพที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆศาสตราวุธเต๋าสวรรค์ที่สูญหายไปทั้งห้าชิ้นถูกห้าคนนี้คว้ากุมเอาไว้ในมือ วิญญูชนสวรรค์มู่เจ้ายังไม่เข้าใจอีกว่าเมื่อควรเป็นระเบียบก็สันติมงคลเมื่อควรโกลาหลก็ลางร้ายมืดมัวนั้นหมายความว่าอย่างไรเจ้าตัดมือข้าไปหนึ่งมือขโมยศาสตราวุธเต๋าของข้าดูเหมือนว่าระหว่างเจ้ากับข้าจะไม่มีช่องทางให้คลี่คลายแล้ว ร่างมหึมาของวิญญูชนสวรรค์หงหดเล็กลงไปอย่างต่อเนื่องแปรเปลี่ยนเป็นขนาดปกติอย่างรวดเร็วสะบัดแขนเสื้อหลวมกว้างท่วงทีงามสง่าราวกับยอดเซียนสูงส่งอันไม่เกลือกกลั้วกับโลกียวิสัยเหาะเหินไล่ตามแผ่นปฐพีไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนชะตาจะถึงคาด กองทัพสภาสวรรค์ทุกเหล่าทัพล้อมสังหารผู้เหลือรอดจากเมืองจัตุรัสสวรรค์ให้หมดอย่าให้รอดชีวิตไปสักคนเดียว เสียงของเขาแผ่ออกไปยังหูของแม่ทัพนายกองแห่งกองทัพสภาสวรรค์ทั้งหมดกล่าวอย่างเบาสบายนี่คือโอกาสทองที่พวกเจ้าจะได้ก่อความดีความชอบโอกาสที่พวกเจ้าจะได้ปล้นชิงความมั่งคั่งแห่งแดนปริศนาโอกาสทองที่จะกวาดต้อนทาสทั้งหลายมาใช้สอย ธงศึกมากมายนับไม่ถ้วนสะบัดพรืบพรืบเรือใหญ่และเรือตึกแล่นออกไปเทพและมารอันยิ่งใหญ่น่าเกรงขามเหาะออกมาจากเรือตึกไล่แข่นฆ่าเทพและมารแห่งแดนปริศนาที่ยังไม่ถูกกลบฝังจากเดชานุภาพฝ่ามือของวิญญูชนสวรรค์หงส์ ดวงดาวอีกดวงหนึ่งที่ยังไม่ถูกฝ่ามือของวิญญูชนสวรรค์หงส์บดขยี้ก็สายโงนอเงนอข้างบนนั้นมีผู้คนแห่งแดนปริศนาผู้พิทักษ์ตะวันและผู้พิทักษ์จันทราที่ยังรอดชีวิตอยู่ขับเคลื่อนพลังวัดและทักษะเทวภาผู้คนเหล่านั้นหลบหนีไปฝีเท้าของวิญญูชนสวรรค์ดูเหมือนแช่มช้าแต่ความเร็วของเขากลับรวดเร็วอย่างยิ่งยวดเข้าใกล้แผ่นปฐพีแห่งนี้เข้าไปทุกขณะ ส่วนบนแผ่นปฐพีฉินมู่และพวกคนแล่เนื้อสะกิดเท้าพุ่งอย่างไม่หยุดยั้งเสียงเคร้งร้งร้งดังมาศาสตราวุธเต๋าสวรรค์ทั้งห้าถูกพวกเขาปักลงไปในพื้นในที่สุดร่างก็หยุดยืนมั่น ทั้งห้าคนต่างกันหันไปสบตากันยังคงหวาดกลัวไม่หาย นี่คือศาสตราวุธลัญจกรสวรรค์เจอหัวหลีเพิ่งจะหายแตกตื่นกล่าวอย่างเคร่งขรึม นี่คือศาสตราวุธกำเนิดสวรรค์ลั่วอู่ชวงมองไปยังคันช่องกำเนิดสวรรค์ในมือและกล่าว ของข้าน่าจะเป็นศาสตราวุธขื่อสวรรค์เถียนฉู่ถือตึกเทวตึกหนึ่งกล่าว ในมือข้าคือศาสตราวุธความลับสวรรค์คนแล่เนื้อปักร่มสวรรค์ลงไปกับพื้นและกล่าว ฉินมู่มองไปยังศัสตราวุธเต๋าสวรรค์ที่เขาปักลงกับพื้น เห็นก็แต่ว่าศัสตราวุธเต๋าสวรรค์นี้เหมือนกับฉัตรเวิ้งสวรรค์คลุมนภาเมื่อกางฉัตรออกมันก็จะกลายเป็นเวิ้งสวรรค์คลุมนภา ข้างใต้เวิ้งสวรรค์คือสามหลักและห้าคุณธรรมแห่งเต๋าสวรรค์ที่เข้าไปรวมตัวกันอยู่บนยอดฟ้า แบ่งออกเป็นชั้นฟ้า สี่สิบเก้า ชั้น ของข้าคือศาสตราวุธบรรทัดสวรรค์ เป็นไม้บรรทัดที่มาตรวัดเต๋าสวรรค์ทั้งหมด ฉินมู่กล่าวอย่างเคร่งขรึมมีสมบัติหายากชิ้นนี้สามารถควบคุมศาสตราวุธเต๋าสวรรค์ชิ้นอื่นๆได้ตลอดเวลา ผู้คนต่างก็โล่งอกโล่งใจอุตส่าห์ออกไปเสี่ยงชีวิตฝ่าฟัน ก็ไม่เสียงแรงเปล่าในที่สุด คราวนี้ยิ่งกว่าสู้อย่างปากกัดตีนถีบอีกไหม การโจมตีของวิญญูชนสวรรค์หงนั้น แม้แต่สสารก็ถูกทำลายจนกลายเป็นปราณโกลาหลคือสู่ สภาวะโกลาหลดวงวิญญาณก็จะกลายเป็นปราณโกลาหล ไม่เป็นสสารอีกต่อไปไม่หลงเหลือทรายวิญญาณดำเมื่อถึงตอนนั้นทักษะเทวหลอมปั้นดวงวิญญาณและทักษะเทวสสารไม่เปลี่ยนแปลงของฉินมู่ก็จะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงอาจจะไม่รอดชีวิตกลับมา วิญญูชนสวรรค์หงเป็นตัวตนที่ทะลวงไปถึงชั้นอวกาศที่ สามสิบห้า ได้ด้วยพละกำลังล้วนๆเป็นผู้ที่มีพละกำลังแข็งแกร่งที่สุดในสิบวิญญูชนสวรรค์ยังคงแข็งแกร่งกว่าวิญญูชนสวรรค์ไฮวอและวิญญูชนสวรรค์เสี่ยวเสียอีก ฉินมู่ระบายลมหายใจที่อั้นไว้หันหัวกลับไปมองในใจก็เต้นไม่เป็นสัมเห็นก็แต่ว่าวิญญูชนสวรรค์หงสะบัดแขนเสื้อใหญ่เหาะเหินมาข้ามแนวรบของสภาสวรรค์เดินดุ่มตรงมาที่นี่ภายใต้แสงสุกสกาวของแดนปริศนา ไม่ช้าไม่นานเขาก็จะบุกมาถึงที่นี่ พวกเจ้าคือใครทันใดนั้นเสียงของตี้ชิงก็ดังมาฉินมู่ไม่ตอบจับคลำผ้าโพกดำที่ปิดคลุมไว้บนหน้าผ้าโพกดำของเขายังอยู่ดีราชาสวรรค์เทียนฉูกล่าวด้วยรอยยิ้มตี้ชิงพวกข้าก็แล้วว่าข้าคือราชาสวรรอคือดลบาดาลใต้บัญชาของจักรพรรดิก่อตั้งสหายทั้งสี่นี้เป็นผู้ที่ข้าเชิญมาช่วยหนุนกำลังขวัญ ตี้ชิงราวกับไม่ได้ยินคำพูดของเขาสายตาจ้องตรงไปยังฉินมู่กล่าวด้วยความหนักหน่วงอย่างถึงที่สุดเจ้าคือใครเจ้าไม่ต้องอยากรู้หรอกว่าข้าคือใคร ฉินมู่กล่าวอย่างไม่ยินดียินร้าย ตอนนี้ที่เจ้าควรจะคิดก็คือว่า จะหนีจากการไล่ล่าของวิญญูชนสวรรค์หงได้อย่างไรจะส่งผู้คนเหล่านี้หลบหนีไปจากแดนปริศนาได้อย่างไร ตี้ชิงเงียบงันหันศีรษะไปมองผู้คนทั้งหลายในแผ่นปฐพีแตกหักแห่งนี้ ในตอนนี้มีประชาชนธรรมดาแห่งแดนปริศนาอยู่หลายแสนคนมีผู้พิทักษ์ตะวันอีกร้อยกว่าๆแต่พวกเขาล้วนได้รับบาดเจ็บ ประชาชนธรรมและผู้พิทักษ์ตะวันบาดเจ็บจ้องมองมายังร่างของเขาสายตามีทั้งความจนตรอกและความคาดหวังพวกเขายังเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจต่อตี้ชิงเช่นเดิมเชื่อว่าเขาจะพาพวกเขาบุกฝ่าจากสถานการณ์อันสิ้นหวังนี้ได้แสวงหาหนทางรอด ตี้ชิงฝืนยิ้มส่งรอยยิ้มให้กับพวกเขา พวกเจ้าไม่ยอมบอกว่าพวกเจ้าคือใครข้าก็จะไม่บีบบังคับแต่ข้ามีห้าเรื่องที่อยากจะขอร้อง ตี้ชิงไม่หลงเหลือความยโสโอหังอีกต่อไปน้อมกายประสานมือคารวะขอวิงวอนด้วยใจจริงให้ส่งผู้เยาว์แห่งแดนปริศนาเหล่านี้ไปยังสถานที่อันปลอดภัยไกลห่างจากแดนปริศนา เจอหัวหลีซึ่งเป็นคนพูดจาผงผางก๊อดไม่ได้พวกเราก็บอกเจ้าแล้วว่าให้อพยพประชาชนธรรมดาทั้งไหลออกไปจากเมืองเกลี้ยกล่อมเจ้ามากกว่าหนึ่งรอบแต่เจ้ากลับจะตัดหัวพวกเราไปเส้นธงศึก ก่อนหน้านี้เจ้ามัวแต่ทำอะไรอยู่ ตี้ชิงละอายอย่างเกินจะบรรยายก้มหน้าลงใต้ฝ่ามือคำนับไม่ลุกขึ้นมา เจอหัวหลีอ้าปากจะพูดอีกครั้งแต่ฉินมู่ยกมือห้ามเขาไว้มองไปยังตี้ชิงที่น้อมกายคารวะอยู่กล่าวว่าถ้าเจ้าไปแต่ลำพังไม่นานเท่าไหร่ก็คงต้านทานเอาไว้ไม่ได้ข้าจะมอบศัตราวุธเต๋าสวรรค์ให้เจ้าสี่ชิ้นมีเพียงศัตราวุธบรรทัดสวรรค์นี้เท่านั้นที่มอบให้เจ้าไม่ได้ส่วนว่าเจ้าจะถ่วงเวลาไปได้นานเท่าไหร่ก็นานเท่านั้นข้าสามารถส่งผู้คนธรรมดาเหล่านี้บนแผ่นปฐพีไปยังสถานที่ไกลๆตี้ชิงปาดป้ายน้ำตาบนใบหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มขอบคุณพี่ทางเต๋ามากที่ช่วยเหลือ หากว่าชาติหน้ายังมี ฉินมู่ส่ายศีรษะกล่าวว่าไม่มีชาติหน้าเจ้าไปเถอะ ตี้ชิงนำลัญจกรสวรรค์กำเนิดสวรรค์คือสวรรค์และความลับสวรรค์จากไปน้อมกายคารวะแก่ฉินมู่และคณะหันกายเหินทยานปราสาทสวรรค์ผืนหนึ่งระเบิดออกมาเข้าไปต้านทานวิญญูชนสวรรค์หงที่ไล่ตาม กำลังฝีมือของเขาทัดเทียมกับยอดฝีมือใหญ่ระดับโอรสหยินสวรรค์และจักรพรรดิขาวทั้งยังมีเต๋าสวรรค์เกื้อหนุนมีศัตราวุธเต๋าสวรรค์อยู่ในมือตัดสินใจเฉียบขาดที่จะเอาชีวิตเข้าแลกจะต้องถ่วงเวลาให้จงได้แม้แต่อึดใจหนึ่งก็เอา แกว่งเท้าหาเซียนเฮ้อเฮ้อเป็นข้านี่เองที่แกว่งเท้าหาเซียน เขาหัวเราะโหวงโหวงมองไปยังวิญญูชนสวรรค์หงที่รุกคืบมาใกล้ทันใดนั้นระเบิดหัวร่ออย่างกึกก้องเปล่งพลังวรยุทธ์ทั้งหมดออกมาขับเคลื่อนพลานุภาพทั้งมวลของสี่ศาสตราวุธเต๋าสวรรค์บุกเข้าจู่โจมวิญญูชนสวรรค์หง ข้าไม่อาจชดใช้ให้แก่สหายร่วมเผ่าพันธุ์ที่ตกตายไปเพราะข้าไม่อาจชดใช้ให้แก่พี่ทางเต๋าทั้งหลายที่ช่วยเหลือข้าทั้งหมดที่ข้าทำได้ก็คือตายใช้ชีวิตทั้งหมดของข้าเพื่อมอบโอกาสรอดชีวิตให้กับคนอื่นๆในอกของเขาระอุอุ่นพลุ่งพล่านแต่วิญญูชนสวรรค์ที่ก้าวเข้ามาตรงข้ามนั้นมีสีหน้าไร้อารมณ์มองมายังเขาราวกับมองมดปลวกตัวหนึ่ง วิญญูชนสวรรค์หงยกมือขึ้นอย่างแผ่วเบาศาสตราวุธเต๋าสวรรค์ในฝ่ามือของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลานุภาพอันน่าสะพรึงกลัว ถึงยังไงก็เป็นบุตรของข้า ก่อนที่ตี้ชิงจะสิ้นการรับรู้ก็ได้ยินเสียงวิญญูชนสวรรค์หงกล่าวอย่างแผ่วเบาตอนที่เขาสิ้นลมหายใจ เขามองไปยังวิญญูชนสวรรค์หงด้วยความสับสน สายตาดับวูบไปสู่ห้วงอนธการ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เขาคือวิญญูชนสวรรค์มู่ นับตั้งแต่ตี้ชิงเข้าไปเผชิญหน้ากับวิญญูชนสวรรค์หง จนกระทั่งตี้ชิงเสียชีวิตในการต่อสู้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งก้านธูประยะเวลากระชั้นสั้นเท่านี้หากเป็นคนอื่นก็ไม่สามารถหลบหนีไปได้ แต่ในพริบตาที่ตี้ชิงออกไปจากแผ่นปฐพี ฉินมู่ก็โคจรวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะโดยใช้ปราสาทสวรรค์เสาค้ำอวกาศเป็นหลังหลัก และปราสาทสวรรค์อื่นๆเป็นหลังสนับสนุนรวบรวมปราณเป็นกระบี่และฟันไปข้างหลังด้วยกระบี่ เมื่อกระบี่นี้ฟันลงไปมิติอวกาศที่ซ้อนทับอยู่ก็ผุดขึ้นมา ในมิติอวกาศเหล่านั้นมีดวงดาวมากมาย มหาศาลพวยพุ่งออกมาจากความว่างเปล่า ยืดระยะห่างระหว่างพวกเขากับวิญญูชนสวรรค์หงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระบี่ของเขาฟันออกไปอย่างต่อเนื่อง มิติอวกาศก็ขยายพองอย่างไม่หยุดยั้ง แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดวรวมกำลังกันจะไม่สามารถต่อกรกับวิญญูชนสวรรค์หงได้ แต่ถ้าพูดเรื่องหลบหนีแล้วล่ะก็ แม้แต่วิญญูชนสวรรค์ก็เลิกฝันไปได้เลยว่าจะไล่ตามฉินมู่ทัน คัมภีร์เสาค้ำอวกาศเป็นวิชาฝึกปรือของวิญญูชนสวรรค์เยโว่ แม้ว่าเขาจะมิได้บ่มเพาะฝึกปรือมันอย่างสมบูรณ์แบบแต่ก็ได้คลุกคลีกับวิชานี้มานาน เมื่ออาศัยวิชานี้เขาก็มั่นใจว่าจะหนีจากการไล่ล่าของวิญญูชนสวรรค์คนไหนๆได้หมด แต่ทว่าจะให้เขาพาผู้คนทั้งหลายบนแผ่นปฐพีนี้หนีการไล่ล่าของวิญญูชนสวรรค์หงส์เขาก็ไม่มีกำลังฝีมือเพียงพอ ตี้ชิงไม่เกี่ยวข้องกับเขาสหายร่วมเผ่าของตี้ชิงก็ไม่เกี่ยวข้องกับเขา แต่กระนั้นเมื่อเขาตกปากรับคำไปแล้วก็จะต้องพยายามอย่างสุดความสามารถ ฉินมู่ฟันกระบี่ไปมากกว่าสิบกระบี่อย่างต่อเนื่อง พลังวัดแทบจะทานทนไม่ไหวทันใดนั้นที่ใต้เท้าของเขาวิชากายาเจ้าแดนดินก็เปลี่ยนลำดับปราสาทสวรรค์ เขาใช้ปราสาทสวรรค์หลักของตนเองมาเป็นประธานและปราสาทสวรรค์มาสนับสนุนเพื่อเพิ่มพูนพลังวรยุทธ์ของตนให้ถึงขีดสุด ปัง นาวาเทพปารมิตาปรากฏขึ้นข้างใต้แผ่นปฐพีนี้ แบกกลับเอาทั้งแผ่นปฐพีที่แหว่งวิ่น ค่อยๆเร่งความเร็วและเมื่อนาวาเทพปารมิตาเร่งความเร็วจนถึงขีดสุด ทั้งแผ่นปฐพีก็โลดตะบึงไปในชั้นอวกาศ บุกเข้าไปในชั้นอวกาศแรก ผ่านไปครู่หนึ่งนาวาเทพปรมิตาก็บรรทุกแผ่นปฐพีเข้าไปในชั้นอวกาศที่สองและเมื่อแผ่นปฐพีบุกเข้าไปชั้นอวกาศที่หกมันก็ถูกกดดันจนแทบจะต้านทานไม่ไหวแผ่นปฐพีลอยผงาดขึ้นสู่ท้องฟ้าผู้คนในเมืองจัตุรัสสวรรค์ไม่อาจจะทานทนได้ร่างเริ่มจะกลายเป็นอวกาศว่างเปล่า ผู้พิทักษ์ตะวันมากมายรีดเร้นฝีมือทั้งหมดที่มีปกป้องพวกเขาด้วยพลังวัดชะลอการแทรกซึมของชั้นอวกาศ แต่ซากเมืองจัตุรัสสวรรค์นี้ยากที่จะค้ำพยุงต่อไปศิลาเทวะก้อนใหญ่เท่าขุนเขาปรีแอตกออกจากแผ่นดินแยกปลิวออกไปและก็สลายหายสูญในชั้นอวกาศอย่างเชื่องช้า ซากเมืองจัตุรัสสวรรค์มีขนาดเล็กลงและจากแผ่นปฐพีขนาดเท่าทวีปก็เหลือขนาดเท่าเกาะบีบให้ผู้คนบนนี้ต้องเข้ามาออกันแน่นขนาดพอรอดชีวิตไปได้เท่านั้น ปราณของฉินมู่สั่นสะเทือนนาวาเทพปารมิตาเร่งความเร็วแล่นจีออกไปจากแดนปริศนา ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่พลังวัดของเขาแทบจะหมดสิ้นก็รีบเร้นพลังเฮือกสุดท้ายเพื่อให้ซากเมืองจัตุรัสสวรรค์หลุดออกจากชั้นอวกาศที่แปดเมื่อซากเมืองจัตุรัสสวรรค์ออกมาจากชั้นอวกาศได้รัศมีของฉินมู่ก็โรยราแทบจะร่วงไปกองกับพื้น ทุกคน ฉินมู่เดินโซเซมาด้วยการพยุงแขนของเถียนฉู่และคนแล่เนื้อกล่าวกับผู้พิทักษ์ตะวันร้อยกว่าคนและชาวแดนปริศนาที่นี่อยู่ห่างไกลจากสนามรบข้าไม่อาจส่งพวกเจ้าออกไปจากแดนปริศนาได้แต่กองทัพที่ไล่ตามมาก็ยากที่จะตามพวกเจ้าได้ทันพวกเจ้าสามารถไปที่แดนก่อกำเนิดได้ในแดนปริศนานี้มิใช่สถานที่ที่ผู้คนแห่งแดนปริศนาอย่างพวกเจ้าจะพึ่งพิงได้อีกต่อไป เขาไอโขลกโขลกอย่างรุนแรงผ่านไปครู่หนึ่งก็กล่าวหมู่บ้านไร้กังวลถูกกองทัพสภาสวรรค์สกัดกั้นเอาไว้เจ้าไปไม่ได้และเจ้าก็ไม่อาจอยู่ต่อไปในแดนปริศนามีแต่สันตินิรันดร์ที่สามารถรับเจ้าเข้าไปเมื่อเจ้าไปถึงแดนก่อกำเนิดก็ไปเสาะหาผู้พิทักษ์ตะวันแห่งสันตินิรันดร์นามเอียนจีงอจีงอนางจะรับพวกเจ้าเอาไว้ ผู้มีพระคุณ ผู้พิทักษ์ตะวันน้อมกายคารวะและกล่าววิงวอนขอให้ผู้มีพระคุณถอดหน้ากากออกมาทิ้งชื่อแซ่เอาไว้เพื่อให้พวกเราได้เห็นและจดจำผู้มีพระคุณได้รู้ว่าใครเป็นผู้กอบกู้ชีวิตของพวกเรา ฉินมู่ส่ายศีรษะกล่าวว่าชื่อแซ่และรูปโฉมของพวกข้าพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอกรีบไปเถอะ ทันใดนั้นผู้เฒ่าชาวแดนปริศนาผู้หนึ่งกล่าวด้วยเสียงสั่นเทิ้มผู้มีพระคุณเห็นแก่คุณธรรมล้ำฟ้าช่วยชีวิตพวกเราไม่หมายจะป่าวประกาศนามของตนเองแต่พวกเราจำต้องสำนึกในพระคุณขอให้ผู้มีพระคุณเผยรูปโฉมแอและทิ้งชื่อแซ่ไว้เถิดเมื่อพวกเราไปถึงสันตินิรันดร์แล้วก็จะตั้งวิหารเซ่นสรวงบูชาแก่ผู้มีพระคุณให้สร้างร่างทองกุศลกรรมสวดภาวนาตลอดวันตลอดคืนแก่ผู้มีพระคุณ ผู้คนนับหมื่นแสนแห่งแดนปริศนาคุกเข่าโขกศีรษะ กล่าวว่า ได้รับบุญคุณแต่ไม่รู้จักตอบแทน จะต่างอะไรกับสัตว์ดิรัจฉาน ขอวิงวอนให้ผู้มีพระคุณโปรดเมตตา ฉินมู่ส่ายศีรษะกล่าวว่า ไม่จำเป็นหรอกข้าช่วยพวกเจ้าเพื่อความสบายใจของข้าเอง ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเจ้า สบายใจ เจอหัวหลีพลันเดือดดาลขึ้นมากระชากผ้าโพกดำออกจากใบหน้าอย่างดุดัน และกล่าวอย่างโมโห เจ้าสบายใจได้จริงๆนะหรือ ถึงเจ้าสบายได้แต่บิดาผู้นี้ไม่สบายใจโว้ย บิดาช่วยผู้อื่นก็ต้องทิ้งชื่อแซ่ทิ้งรูปโฉมเอาไว้ ไอ้ผ้าปิดหน้าพวกนี้ก็ให้บิดาเอาออกไปเถอะ ให้คนไม่รู้ประสาอย่างพวกเขาได้เห็นใบหน้าของพวกเรา คนแล่เนื้อปลดผ้าโพกดำบนใบหน้าอย่างเงียบเชียบ เถียนฉู่และลั่วอู๋ชวงก็เช่นกัน เจอหัวหลีย่างสามขุมเข้ามาหาฉินมู่ ยื่นมือไปกระชากผ้าโพกดำที่ปิดหน้าตาของเขาออกมาฉินมู่ ยกมือพยายามดิ้นหนีร่ำร้องว่า ไม่เอา เจ้าต้องการจะแบกรับชื่อเสียงเฉาโฉไปชั่วชีวิตหรือ เจอหัวหลีไม่ลดราวาศอกกระชากผ้าโพกดำออกจากใบหน้าของเขาอย่างดุดัน หัวเราะอย่างเย้ยหยัน นี่คือผู้มีพระคุณของพวกเจ้า เห็นหน้าเขาชัดหรือยัง เขาคือผู้มีพระคุณของพวกเจ้า แต่ก็ถูกพวกเจ้าเอาไปทำหุ่นฟางอัปยศทุกวี่วันก็แทงด้วยลูกศรและด่าทอ สายตาของเขาเหมือนกับมีดคมกวาดไปตามใบหน้าของชาวแดนปริศนาเหล่านี้เมื่อกวาดตาไปที่ใดผู้คนก็ล้วนคุกเข่าลงไปแม้แต่ดวงวิญญาณก็สิโรราบ ใช่แล้วเขาคือวิญญูชนสวรรค์มู่วิญญูชนสวรรค์มู่แห่งพันธมิตรสวรรค์คนนั้น เจอหัวหลีปักมีดปีศาจลงไปใบดินอย่างหนักหน่วง ขบกรามกล่าว วิญญูชนสวรรค์มู่ที่พวกเจ้าชิงชังเข้ากระดูกดำ สิบวิญญูชนสวรรค์หมายจะแข่นฆ่าเทพสับชีวิต แต่เขาขัดขวางทุกวิถีทางที่ทำได้ ไม่ลังเลที่จะเสี่ยงชีวิตตนเองเข้าเผชิญหน้ากับสิบวิญญูชนสวรรค์ เขาเค้นสมองคิดจนหมดสิ้นหมายจะหาหนทางรอดให้แก่เทพสับชีวิต เมื่อสภาสวรรค์โจมตีแดนปริศนาเขารู้ว่าพละกำลังของตนเองไม่อาจต่อกรก็บุกบั่นขวนขวายที่จะเพิ่มพูนพละกำลังของตนอย่างสุดชีวิต เขายังเชิญพวกข้ามา หากมิใช่มิตรภาพระหว่างพวกเข้ากับเขา เทพสับชีวิตเหลวไหลอะไรจะมีความเกี่ยวข้องผายลมอันใดกับพวกข้า เจอหัวหลีกำด้ามมีดหมุนบิดมีดไปปักมีดปีศาจจมลึกลงในดินมากขึ้นมา หัวเราะเฮ่อเฮ่อและกล่าวด้วยรอยยิ้มขัน พวกข้าทิ้งชีวิตเพื่อมามิได้เห็นแก่หน้าเทพสับชีวิตมิได้เห็นแก่สับชีวิตมากมายแห่งแดนปริศนาอย่างพวกเจ้าแต่เพราะพวกข้าเป็นสหายของเขาจึงมาร่วมเป็นร่วมตาย ข้าต้องการให้พวกข้ามาพวกข้าก็มาต่อให้ต้องเหน็บศีรษะกับสเอลกลับไป แล้วพวกเจ้าเป็นอะไร เขาคับแค้นมานานจนถึงตอนนี้ค่อยได้ปลดปล่อยกล่าวพลางหัวเราะร่า เจ้าคือชีวิตพวกข้าก็คือชีวิตไฉนพวกข้าต้องใช้ชีวิตพวกข้าไปแลกกับชีวิตของพวกเจ้า นี่ก็เพราะวิญญูชนสวรรค์มู่ต้องการให้พวกข้ามา เฮ้อเฮ้อแล้วชาวแดนปริศนาอย่างพวกเจ้าทำอะไร จะสร้างวิหารให้วิญญูชนสวรรค์มู่ บูชาร่างทองกุศลของเขา บวงสรวงสักการะเขา เฮ้ย วันวันเจ้าก็เอาแต่ยิงหุ่นฟางเสียบเขาด้วยลูกศรด่าทอและถมน้ำลายใส่เขา คนแล่เนื้อลั่วอูชวงและเถียนฉู่เงียบงัน ยืนอยู่ข้างหลังโดยไม่ปริปากปล่อยให้เขาระบายออกไป ชาวแดนปริศนามีใครใจบ้าง เจ๋อหัวหลีมองไปยังผู้พิทักษ์ตะวันและผู้คนแห่งแดนปริศนา กล่าวเย้ย หากว่าใจใจหน่อยก็ลุกขึ้นยืนประกาศเลยว่าบิดาไม่สนที่วิญญูชนสวรรค์มู่ช่วยชีวิต ไม่สำนึกที่เจ้ามาช่วยชีวิตบิดายินดีที่จะตาย พวกเจ้าลุกขึ้นมาพูดสิ เอาละไม่ต้องพูดมากความแล้วข้าไม่สามารถสกัดกั้นวิญญูชนสวรรค์หงไว้ได้นาน ฉินมู่ยกมือขึ้นเงยหน้าและมองตรงไปยังผู้คนแห่งแดนปริศนา กล่าวว่า ใช่แล้วข้าคือฉินมู่แห่งสันตินิรันดร์ เถียนฉู่สืบเท้าออกไปก้าวหนึ่งกล่าวอย่างเบาบาง ข้าคือเถียนฉู่แห่งสันตินิรันดร์ คนแล่เนื้อก้าวออกมาปักดาบสวรรค์เอาไว้กับพื้น ข้าคือตาวหลิวเจาแห่งสันตินิรันดร์ ลั่วอูชวงก้าวออกมากอดอก ลั่วอูชวงแห่งสันตินิรันดร์ เจ๋อหัวหลีหายใจวีวีแค่นเสียงเย็นชา เจ๋อหัวหลีแห่งสันตินิรันดร์ ฉินมู่กล่าวกับผู้พิทักษ์ตะวันและชาวแดนปริศนาเหล่านี้ ไม่ว่าพวกเจ้าจะสร้างวิหารบูชาร่างทองบวงสรวงสักการะแก่พวกเราหรือไม่ ก็แล้วแต่พวกเจ้าแต่พวกเรามิได้หมายที่จะผดุงธรรมแทนฟ้าเพียง กระทำเพื่อความสงบสันติแห่งจิตใจเท่านั้น หากว่าพวกเรารอดชีวิตกลับมาก็ไม่จำเป็นที่พวกเจ้าจะต้องป่าวประกาศนามให้แต่หากว่าพวกเราตายในแดนปริศนา ก็ช่วยสร้างสุสานให้กับพวกเราในสันตินิรันดร์ละกันไปกันเถอะ